อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่วันนี้อยู่กับน้องนะยิบนะ
เดี๋ยวไปบอกว่าโดราเอมอนกันนะ
อ่าโดราเอมอนโดราเอมี่นี่ อ่าโดราเอมอนน้องนะยิบซื้อมาจากไหนเอ่ย
ไม่ใช่ซื้อสั่ง
อ่าสั่งมาจากไหนอ่าล้มแล้วล้มแล้วโดราเอมอนล้มแล้วอ่านี่นะครับ
เอ๊ะอีกอีกอีก
โอเคจ้าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็
โอ้โหโดราเอมอน
จะมารีวิวโดราเอมอนนะครับ ที่น้องนะยิบสั่งซื้อมาจาก เว็บ shopee นะครับ นี่ดูนะครับ ตัวละสามร้อยกว่าบาทเนาะสามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทรวมส่งนะครับ ดูอ่ะน้องนะยิบเข้าไปเลย เดี๋ยวไปวัดดูกับตัวน้องนะยิบอ่ะยืน เห็นไหมนี่ ตัวโตมากเลยอ่ะถ้าน้องนะยิบนั่งดูดิเห็นไหม เออน้องนะยิบนั่งใกล้ๆดูเห็นไหมเออท่านผู้ชมเห็นไหมอ่า เย่ นะ ตัวโตเท่ากันเลยฮะ น้องนะยิบจะพูดอะไรไหม
โดราเอมอนเก่า
อ่าโดราเอมอนเก่าที่ไหนของใหม่นะนี่เห็นไหม
มันมันมันมดกัด
อ๋อไหนดูเอาน้องนะยิบบอกเลยมีอะไรบ้างที่ตัวโดราเอมอนวันนี้จะมารีวิวดิ นี่เห็นไหมตรงนี้มีอะไร
ตรงนี้มันก็มีว่ามันมี
อ่า
จริง
อ่าลูกกระดิ่ง
ลูกกระดิ่ง
อ่าลูกกระดิ่งแล้วก็นี่ตรงนี้มีอะไร
อันนี้เป็นกระเป๋า
อ่ามีกระเป๋าด้วยเห็นไหมใส่ได้ใส่อะไรได้บ้างเอ่ย นี่ใส่อะไรได้บ้าง
ก็จะใส่ตังนี้จะได้ไปซื้อขนม
อ่าซื้อใส่ตังซื้อขนมได้เนาะโอเค อ่านี่โดราเอมอน ยิ้มอ้าปากเห็นไหมอ่า ตรงนี้อ่ามีหนวดข้างละสามเส้นนะ ดูนี่
และนี่ก็มีจมูก
อ่าจมูกของมันสีอะไร
อันนี้ก็มีตาสองตัว
อ่าตาสองข้างตาสองข้าง
แล้วอันนี้ก็เป็นมือ
อ่าเป็นมือมือสองข้าง
อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นตีนมัน
อ่าตีนนะ โอเคเท้าของมันก็สองข้างเหมือนกันเนาะอืมตัวสีน้ำเงินเห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็ด้านหลังนี้จะเป็นลายสีน้ำเงิน
อ่าลายสีน้ำเงินนะแล้วก็
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นมัน
เป็นหางของมัน
หาง
นี่หางของมันนิดเดียวเองเห็นไหมอืม
อันนี้ก็อันนี้คือ
คืออะไร
อะไร
อันนี้เป็น อ๋อเป็นเป็นเป็นสายคอสายคอ สายคออ่าสร้อยคอของมันนี่เห็นไหมสร้อยคอของมันนี่สร้อยคอมีลูกกระดิ่งไง เนาะ เห็นไหมนี่น้องนะยิบซื้อมาก็ สามร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนะครับรวมส่งจาก shopee น้องนะยิบชอบไหม
ชอบ
อ่าดีใจไหม
ดีใจ
อ่าเล่นเล่นกับมันหน่อยเลยเล่นกับมันหน่อยเอ้าขี่ขี่หลังขี่หลัง นี่ น้องนิบขี่หลังโดราเอมอนเอากระโดดกระโดด โอเคเร็วกลับไป <laughs> โอเค
หลัง
เย่ นี่
อ้าวล้มล้มล้ม
โอ้ <laughs> ล้ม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  นี่อ่า ดู
โดราเอมอนนอน
อ่าโดราเอมอนนอน นี่
ไอ้ซิสเทมมานี่เท่าไหร่เนี่ยน้อง
โอเค